สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำพุชาแนลอยู่กับพัฒนัน Channel เหมือนเดิม เย้ bye bye ก่อน bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ เอาเลยไปเดินจับมาลูกด้วย น่ะไปจับมาลูก
มานี่มา
ไปเดินอย่าไปแย่
มานี่
เขาจะเดินจับ
อ่ะจับมือพอจับมือพอ เออ
ก็อยากจะเป็นหนุ่ม
เดินไปเดินไป แล้วขอดู เออเออแม่ดูปลาแป๊บนึงเออปลาปลาปลา เออโอเคโอเคมันรู้แล้วทักทายมันแล้วไปไป bye <laughs> bye bye ปลาจ้า รอก่อนนะรอพ่อเปิดประตูก่อนถอยก่อน ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องไปยุ่งของเขาอ่ะ หลบก่อน
หลบหลบ
หลบหลบหลบ ค่อยค่อยค่อยๆ
เขาถึง
ไปไหนอ่ะจะไปไหนแม่ไม่ไปได้เปล่าแม่กับย่าไม่ไปนะ
หลบหลบ
เอาไปจับมาลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้น ได้ออกจากบ้านไปเดินสิเอา
เดินเดินมา
ไปแล้วนะ ออกมารอย่ามัน วิ่ง เฮ้ยอย่าไปจับรถเขาเดี๋ยวมันเสียงดัง โอ้เห็นเงาตัวเอง อะไรอะ อะไรอะ มาเร็ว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  ไปแล้วนะพ่อขึ้นรถแล้วบาย ขึ้นทางไหน จะขึ้นทางไหน มานี่มาขึ้นทางนี้
ไปขึ้นทางนู้นไปขึ้นทางแม่
เร็วเร็วเร็ว Let's go ใส่แมส ใส่แมสไปวัดต้องใส่แมส เขาจะไปวัดไหน น้ำมันมันกระพริบแล้วนะ ก็คาดอยู่นี่ไงคาด belt คาด belt เออ คาด belt คาด belt ไป สวัสดีครับเนี่ย ไปไหน อ๋อเก็บรถเก็บรถตรงนี้ โอเค โอเคพอแล้วพอแล้วไปตรงนั้นแหละมา ถ้าไปเซเว่นลงเซเว่นใส่แมสนะโอเคไหม แม่ยกมือขึ้นดิ เองต้องยังกัน เอ้วัดลาดหวาย
จดอะไรวะ
จอดฝั่งนี้ก็ได้นี่ นี่ไงจอดเลยข้างนี้เลย โอเค
ไปได้เวลาลงเที่ยวแล้ว
ไปครับไปครับเตรียมตัวครับ เร็วๆโอเค ห้ามมาออกนะไปเดินไปดู ดูดิดูดิอะไรเนี่ย ไปถวายสังฆทานตรงนู้นก่อนไป ถวายสังฆทานต้องไปตรงนู้น ห้ามเอาแมสออกนะ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้นะไม่เอาหมวกให้ ไปไปไปนะ ไปมาเร็วเร็ว อย่าเอาแมสออก ไปเดินเดิน พ่อไปทางโน้นทำไมไปไปทางโน้นอ่ะเขาให้ไปถวายตรงโน้น
ไปทางนี้ไปทางนี้น้องไปทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
มาเร็วเร็วเร็ว
แล้วก็ไปนี้
หมุนพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว แต่แม่พามาใส่บาตร แต่มันก็ยกให้แม่ดิ
อันนี้ถือไว้นะ
เดินเดินเดิน ข้ามนะนั่นข้ามดิดิ เร็วๆเดี๋ยวรถมา
เราได้กล่าวคำขอ และคำ สาธุ
แมสก็ไม่ยอมใส่นะคะ
สาธุ
ตกถือไว้ถือไว้เอาถือไว้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
สาธุ
อันนั้นแหละ
ทำไมผมยิงไม่หายวะ
สาธุ
เอานั่งนั่งกันลูกไว้
สาธุสาธุสาธุ
มันลอกแล้ว
สาธุ
สาธุก่อนสาธุทำไง
ตัดทุกคนตัดทุกเอาไง
สาธุ
หมา
สาธุ สาธุ สาธุ
เขาจะแค่เอาเงินข้างใน
ขยับไปเรื่อยๆ สาธุสาธุ สาธุ คณะสงฆ์วัดลาดหวายขออนุโมทนาสาธุในศรัทธาที่ท่านทั้งหลายได้มาถวายภัตตาหารมาถวายสังฆทานคณะสงฆ์วัดลาดหวายขออนุโมทนาสาธุ ในโอกาสต่อไปพวกเราจะได้กรวดน้ำและแผ่เมตตาแต่ก่อนที่เราจะกรวดน้ำแผ่เมตตา
อย่าไปอมต้องเล่นเลย
ขอให้ท่านทั้งหลายทำใจให้นิ่งทำจิตให้สงบประนมมือแผ่ ยาปิทังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยโหสาธุสาธุด้วยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีและทานบารมี ขอความสุขความโชคดี
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
จงบังเกิดมีแก่โยมและครอบครัว ขอให้ครอบครัวของคุณโยม จงมีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขขอให้จงสมบูรณ์ทั้งมนุษย์สมบัติบริวารสมบัติบารมีสมบัติทรัพย์สมบัติและนิพพานสมบัติ
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเคราะห์กรรมใดๆก็ขอให้จงดับไป
ออกมาออกมา
แต่วันนี้เคราะห์วันขอให้เคลื่อน
โอ้โห
มีเคราะห์เดือนขอให้
ไม่ขึ้นไม่
สาธุ สาธุ ก็ทุกวางแล้วก็วางชิดติดกันหน่อยจะได้ไม่หลงไม่วางที่เขาที่วางแล้วก็วางชิดติดกันหน่อย ในลำดับต่อไปพวกเราจะได้กรวดน้ำแผ่เมตตาก่อนที่เราจะกรวดน้ำแผ่เมตตาขอให้ท่านทั้งหลายทำใจให้นิ่งทำจิตให้สงบพนมมือ น้อมจิตแผ่อุทิศบุญกุศลกันก่อนไม่ต้องว่าตามปล่อยจิตปล่อยใจให้ลอยตามไปสาธุสาธุบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจากอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีปัจจุบันวันนี้ก็ดีบุญกุศลทั้งหลายทานทั้งหลายที่วางกองอยู่ตรงหน้านี้ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่คุณบิดามารดาแด่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และบรรพบุรุษบรรพชนทุกๆคนพรหมเทพเทวาทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาการของท่านทั้งหลายอยู่ขออัญเชิญพรหมเทพเทวาทั้งหลายท่านโปรดมารับอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเมื่อท่านรับอนุโมทนาแล้วขอให้ท่านจงโปรดประทานพรให้ญาติโยมทุกคนที่มาสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้จงประสบกับความสุขความโชคดีกันทุกทุกคนเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหลายจากทุกภพทุกชาติที่อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมคอยขัดขวางความสุขความเจริญคอยขัดโชคขัดลาภของเราอยู่ตลอดเวลาก็มาด้วยกันมารับอนุโมทนาบุญนี้ด้วยแล้วขอตัดเวรตัดกรรมขออโหสิกรรมให้กันและกันไปสัมภเวสีผีไม่มีญาณเปรตทั้งหลายสัพพะทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่ยาน้ำของรถของเรือที่เราขับเราขี่กันอยู่นั้นก็ให้ท่านด้วยเช่นกันและขออุทิศบุญกุศลนี้ไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีที่เป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีหากท่านทั้งหลายท่านได้ยินแล้วท่านรู้แล้วท่านมองเห็นลูกหลานของท่านแล้วขอให้ท่านจงคอยมารับอนุโมทนาบุญเราจากญาติโยมจากลูกหลานของท่านด้วยญาติโยมลูกหลานทุกคนก็จะเอ่ยชื่อเอ่ยนามบุคคลสำคัญบุคคลพิเศษบุคคลที่เรารักและคิดถึงที่เขาอยู่ในดวงวิญญาณนั้นก็จงเอ่ยชื่อท่านเรียกเขาให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราด้วยบุญเกิดจากความตั้งใจบุญเกิดจากความศรัทธาท่านทั้งหลายจงตั้งใจกรวดน้ำด้วยความศรัทธานะ ยะถา วะริวะหาปุรา ปริเวนติสาครัง เอ วะเม อิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพิโยวิวัชชันตุสัพพะโร วินัสตุมาเตภวะรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตาโตธัมมาวัฏันติอายุวันโน ในลำดับต่อไปพวกเราจะได้กรวดน้ำแผ่เมตตาก่อนที่เราจะกรวดน้ำแผ่เมตตาขอให้ท่านทั้งหลายทำใจให้นิ่งทำจิตให้สงบประนมมือ น้อมจิตแผ่อุทิศบุญกุศลกันก่อนไม่ต้องอ่านตามปล่อยจิตปล่อยใจให้ลอยตามไปสาธุสาธุบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจากอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีปัจจุบันวันนี้ก็ดีบุญกุศลทั้งหลายทานทั้งหลายที่วางกองอยู่ตรงหน้านี้ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่คุณบิดามารดาแด่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และบรรพบุรุษบรรพชนทุกๆคนพรหมเทพเทวาทั้งหลายที่คอยปกปักรักษากายของท่านทั้งหลายอยู่ขออัญเชิญพรหมเทพเทวาทั้งหลายท่านโปรดมารับอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเมื่อท่านรับอนุโมทนาแล้วขอให้ท่านจงโปรดประทานพรให้ญาติโยมทุกคนที่มาสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้จงประสบกับความสุขความโชคดีกันทุกทุกคนเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหลายจากทุกภพทุกชาติที่อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมขอให้ขาดความความสุขความเจริญขอให้ขาดโชคขาดลาภก็อยู่ตลอดเวลาก็มาด้วยนะมารับอนุโมทนาบุญนี้ด้วยแล้วขอตัดเวรตัดกรรมขออโหสิกรรมให้กันและกันไปสัมภเวสีผีไม่มีญาติเปรตทั้งหลายสัพพสัตว์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่น้ำของรถของเรือที่เราขับเราขี่กันนั้นก็ให้ท่านด้วยเช่นกันและขออุทิศบุญกุศลนี้ไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีที่เป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีหากท่านทั้งหลายท่านได้ยินแล้วท่านรู้แล้วท่านมองเห็นลูกหลานของท่านแล้วขอให้ท่านจงคอยมารับอนุโมทนาบุญเราจากญาติโยมจากลูกหลานของท่านด้วยญาติโยมลูกหลานทุกคนก็จะเอ่ยชื่อเอ่ยนามบุคคลสำคัญบุคคลพิเศษบุคคลที่เรารักและคิดถึงที่เขาอยู่ในโลกวิญญาณนั้นก็จงเอ่ยชื่อท่านเรียกเขาให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราด้วยบุญเกิดจากความตั้งใจบุญเกิดจากความศรัทธาท่านทั้งหลายจงตั้งใจกรวดน้ำด้วยความศรัทธานะ ยะถา วะริวะหาปุรา ปริเวนติสาครัง เอ วะเม อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุหัง ขิปเม วสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา สัพพิโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตาโตธัมมาวัฏันติอายุวันโน
ไป ไป นั่นพ่อหยอดเหรียญแล้วนะไปหยอด นั่นน่ะ เอาเหรียญให้ลูกหยอดสิ เดี๋ยวเขามองเดี๋ยวเขามอง เอาเหรียญให้ลูกสอนลูกหยอด
นี่มาหยอดตรงนี้นะครับนี่มานี่มาหยอดนี่มาหยอดนี่นี่
อ่ะหยอดลง
หยอดนี่หยอดนี่หยอดนี่ โอเค
สาธุด้วยสาธุด้วย
สาธุสาธุสาธุโอเคมา
ธุมา
เอาคืนได้ลูกเอาคืนได้แล้ว
มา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 หยอดตรงนี้ต่อ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว นี่มาหยอดปีเกิดด้วยเร็ว นี่มานี่เร็ว ไม่ไปครับ นี่มาหยอดปีเกิดน้องเกิดปีอะไร ลูกเกิดปีอะไรวะ
ปีหนูไง
ชวดนู่นนู่นทางนี้ทางนี้ พัดมาหยอดวันเกิดตัวเองอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปีชวดตรงนี้
มาหยอดนี่อ่ะอันนี้นี่นี่นี่มาหยอดนี่
อ่า ไม่ใช่
หยอดนี่หยอดนี่
โอเค สาธุด้วยครับสาธุก่อนสาธุก่อน
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
มามาหยอดมาหยอดต่อเร็วมามาเร็วมา อ่าไปขอตังค์พ่อมา ดึงดึงนี่ดึงนะดึงสายเด้อ เดี๋ยวเขาจะดึงสายมาดึง ไม่ใช่นี่นี่ดึงตรงนี้เอออ่ะดึง อ่า น้องเกิดวันอาทิตย์ พ่อเหรียญมา พ่อเหรียญมาหยอดวันอาทิตย์ หยอดวันอาทิตย์อ่ะอุ้มลูกหยอดอุ้มลูกหยอดก่อนเนี่ยอุ้มลูกหยอดวันอาทิตย์อุ้มลูกอุ้มลูกก่อน
มานี่
ให้พ่ออุ้มหยอดเร็วให้พ่ออุ้มหยอดให้พ่ออุ้มหยอดหยอดไม่ถึงหรอก
มา มานี่พ่ออุ้มหยอดนี่หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้หยอดหยอด
เออหยอดวันอาทิตย์นะ
โอเคสาธุสาธุสาธุโอเค
อ่าสาธุด้วยสาธุก่อนนี่ ค่ะบริเวณวัด โอ้โห ไม่มีอาหารปลา จะตกน้ำ อาจับมือแม่ไว้ไปเดินเดินไป
ไปดูไหม
มาแล้ว เด็กอยู่นี่ลงไปลงไปแดดเออ เข้าไป เข้าไปแล้ว แล้วย่าอยู่ไหนนะ
ไป
ขึ้นรถไปพ่อไปสตาร์ทรถก่อนมันร้อน เราพ่อสตาร์ทรถก่อนมันร้อน เราพ่อสตาร์ทรถก่อนมันร้อนมาแม่อุ้มมา กลับบ้านกันบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายพาทำบุญมาฝากแล้วนะ